หนุ่มดำน้ำที่มีประสบการณ์สุดระทึกในมัลดีฟส์กล้องถูกฉลามกลืนเข้าไปทั้งตัวแต่เจอโชคดีที่ได้กล้องคืนและมีภาพสุดหายากในช่องปากของฉลามมาดูว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับเขาในทะเลมัลดีฟส์นี้ เหตุการณ์น่าทึ่งที่เกิดขึ้นในมัลดีฟส์ ในที่สุดก็มีคลิปฉาวได้แล้วหนุ่มดำน้ำหนึ่งคนได้เจอฉลามกลืนล่องใต้น้ำแต่โชคดีที่ได้กล้องคืนและมีภาพสุดหายากภายในช่องปากของฉลามทำให้เกิดความตื่นเต้นให้กับชาวอินเทอร์เน็ตทั่วโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่มัลดีฟส์หนุ่มดำน้ำคนนี้เข้าร่วมโปรแกรมดำน้ำว่ายกับฉลามพยาบาลซึ่งไกด์จะโยนอาหารลงมาให้ฉลามเพื่อล่อให้ว่ายเข้ามา เมื่อเห็นฝูงฉลามว่ายมาหาหนุ่มดำน้ำก็ใช้ไม้เซลฟี่ยื่นกล้องเข้าไปใกล้ฝูงฉลาม จึงคาดว่าฉลามอาจเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารและฉลามก็กลืนล้องเข้าไปทั้งตัวในที่สุด ผมเห็นกล้องถูกกลืนไปต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นผมกลัวมากไม่กล้าอยู่ต่อรีบว่ายกลับขึ้นเรือทันทีหนุ่มดำน้ำคนนี้เล่าเรื่องราวของเขา แต่น่าจะเป็นโชคดีที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะฉลามได้คายกล้องออกมาในสภาพสมบูรณ์แบบไม่ได้รับความเสียหายและตัวกล้องยังสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดได้จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ กล้องถูกฉลามพยาบาลกลืนแต่ได้กล้องคืนและภาพสุดหายาก ในคลิปที่เผยแพร่จะเห็นว่าฉลามพยาบาลขนาดใหญ่ตัวหนึ่งว่ายเข้ามาใกล้เลนส์กล้องและกลืนล้องเข้าไปทั้งตัวทำให้หน้าจอมืดสนิทไปชั่วขณะนั้นๆแต่เพียงครู่เดียวก็ปรากฏแสงสว่างเล็กน้อยทำให้เห็นรอยพับและอวัยวะภายในช่องปากของฉลามอย่างชัดเจนภาพที่สั่นไหวอย่างรุนแรงคล้ายกับกำลังจมลงสู่ก้นทะเล หนุ่มดำน้ำคนนี้เล่าเรื่องราวของเขาในที่สุดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ที่มัลดีฟส์เขาเข้าร่วมโปรแกรมดำน้ำว่ายกับฉลามพยาบาลซึ่งไกด์จะโยนอาหารลงมาให้ฉลามว่ายเข้ามา เขาเล่าว่าตอนนั้นเขาใช้ไม้เซลฟี่ยื่นกล้องเข้าไปใกล้ฝูงฉลาม จึงคาดว่าฉลามอาจเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารและกล้องถูกกลืนไปต่อหน้าต่อตา ผมกลัวมากไม่กล้าอยู่ต่อรีบว่ายกลับขึ้นเรือทันทีเขาเล่าเรื่องราวของเขา แต่น่าจะเป็นโชคดีที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะฉลามได้คายกล้องออกมาในสภาพสมบูรณ์แบบไม่ได้รับความเสียหายและตัวกล้องยังสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดได้จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ โชคดีได้กล้องคืนและไกด์ช่วยงม เมื่อเห็นว่าฉลามได้คายกล้องออกมาหนุ่มดำน้ำคนนี้ก็เลยต้องขอช่วยงมกล้องกลับมาซึ่งกัปตันเรือและไกด์อีกคนได้ดำน้ำลงไปช่วยงมกล้องให้เขา โชคดีที่กล้องมีเคสกันน้ำติดตั้งไว้จึงมีเพียงรอยถลอกเล็กน้อยและยังใช้งานได้ปกติทำให้ได้ภาพหายากนี้มาเพื่อเป็นการขอบคุณน้ำใจของทีมงานทั้งสองคน เขาได้มอบเงินทิปเป็นจำนวน 20 ดอลลาร์สหรัฐประมาณ 650 บาทเพื่อขอบคุณทีมงานที่ช่วยงมกล้องให้เขา แต่นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าทึ่งทำไมฉลามพยาบาลจะกลืนล้องเข้าไปทั้งตัว มันจะเป็นอาหารหรือไม่คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มาพูดคุยกันในกลางคนเลยที่นี่